สวัสดีช่วงบ่ายค่ะ พามาดูท่านสารวัตรทำงานค่ะ หน้างานที่สองของท่านสารวัตรค่ะ วันนี้ ขุดคลองค่ะ งานแรกของท่านสารวัตรเมื่อเช้านี้ก็ขุดคลองเหมือนกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคลองค่ะ ตรงนี้เป็นหน้างานที่สองของเจ้าซานี่ค่ะ แถวนี้ชอบขุดคลองค่ะ ขุดสระ ขุดคลอง มั่ง เตาะมั่งอัน กอไผ่ค่ะพี่น้อง มาบ่ทันค่ะ อยู่กับทีม พี่แคท พี่ใหญ่ของเราค่ะ พี่สดใส มาหาท่านสารวัตร ซ่าค่ะมื้อนี้ มาช่วงบ่ายแล้ว ทีมนั้นได้ย้ายบ่อค่ะ เจอหินค่ะ เจอพระลานหิน เจอพระลานหินขุดไม่ลงค่ะ ขุดไม่ได้ก็เลยย้ายบ่อ หน้างานของท่านสารวัตรค่ะ ขุดคลอง ขุดคลองปั่นขั้นคู่ค่ะ ปั่นขางเดียว แถวนี้มักแบบนี้แล้วบ่ เปลี่ยนสไตล์แบบนี้แล้ว
มันก็แล้วแต่ครับ บางคนเขาก็ประหยัดพื้นที่เขาอยากได้ยาวๆก็ต้องเป็นคลองครับ
ต้องทำเป็นคลอง
คลอง งบประมาณห้าพัน
หน่อยลงจากสระมาอีกค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นงานที่สองของสารวัตรวันนี้ครับ
ใช่
เมื่อกี้ทำอยู่ตรงนั้นนะ ที่กล้วยแดงๆก็เดี๋ยว มามา
เห็นอยู่ แต่ว่าถ่ายต้องย้อนกลับคืนไปถ่ายค่ะ ไกลเติบอยู่เห็นว่า คนละหม้อง ขุดคลองแบบนี้ก็ได้ค่ะ ได้น้ำเหมือนกัน บ่อยากเฮ็ดเป็นสระก็เฮ็ดเป็นคลองค่ะ อยากให้มันยาวไปนำพื้นที่ บ่ได้ติดปีกให้ท่านสารวัตรเลย ว่าจั่งใดก็ซุปเปอร์ คุณซุปเปอร์ยาวคะ
ครับ
คุณสั่งปีกไปถึงไหนแล้ว
ยังไม่ได้เลย
ช่างไม่ว่าง
ช่างไม่ว่าง
ช่างก็ติดงาน
เจาะบาดาลบ่มีน้ำนี่ซุ่มนี่ มันเป็นเจาะลงไปพอตาใต้ไหลแรง
เป็นทรายขี้ตมบ่
ใต้ใต้ไหลแรงใต้ต้มไหลมาเลย
ดินพัง
กลายนั้นลงไปเป็นน้ำเข้มนี่บัดนี้บ่พอสิต้มเกลือได้
<laughs>
ก็ก็เป็นตั้งแต่น้ำก้อยคนหดสวนหดผักตายหมด
ค่ะ อืม
น้ำบาดาลบ่ได้ว่าติ
เออน้ำบาดาลบ่พอสิได้ แต่ว่าต้นต้นมีสาพอได้ปลูกโลกายามนั่นก่อนนี่ซื่อ
ค่ะ บางพื้นที่ก็เจอน้ำเค็มค่ะ ท่านสารวัตรอยากได้ปีกแล้วค่ะ อยากบินได้เร็วๆค่ะ <laughs> ไปเร็วบ่ได้ต้อง
พื้นที่แถวนี้ซับซ้อนมากทางภูมิศาสตร์
ฮะ
บางพื้นที่ก็เป็นดินหลวมๆครับ แต่บางจุดนี่เป็นหินก้นบ่เข้าเลย ขุดบ่เข้าก็มี ถ้ามีปีกนี่คือบ่ได้กินดอกบางหม้องเลย
บางหม้องก็เจอของแท้ค่ะ หิน
ถ้ามีแต่ปุ้งกี๋แบบนี้มันได้ทุกสถานการณ์
อ๋อ ทำเบิมด้วย
เฮ็ดสเลิป
เฮ็ดสโลปให้
เฮ็ดเริ่มเริ่ม ภาษาอีสานเฮ็ดให้มันเริ่มขึ้นแหน่
อืม คันเฮ็ดจั่งซี้นี่บ่ได้นี่ ควายตกงัวตกลงไป
เริ่มเฮ็ดเริ่มเริ่ม
อืม
เริ่มขึ้นทางพู้น
ใช่ ถ้าทำอย่างนี้ วัวที่ตกลงไปก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้
บ่ห้ามตาย
<laughs> มันบ่ตายดอก เว้าเรื่องส่ำนี้มันบ่ตาย งัวควายน่ะ แต่ว่ามันแฮ่งขึ้นบ่ได้ มันมื่น คือคนล่ะ แต่คนตกลงไปก็ยังบ่มีความสามารถที่สิขึ้นได้คือกันน่ะ บ่ว่าแต่งัวแต่ควายเดะ ขุดลงไปแล้วบ่มีเริ่มเริ่มขึ้นค่ะ มันก็บ่สามารถที่จะขึ้นได้คือกัน บ่ว่าแต่งัวแต่ควายล่ะ คนคือกันนี่ล่ะ
ใช่ช่างแล้ว
ให้บอกจะลงไปติ นี่แหละพี่น้องเป็นตาซังเด็กเบิ่งหน้าคนนี่มันเป็นตาซังอีหลีเด้พี่น้อง นี่ล่ะ
ขึ้นไม่ได้ก็ช่าง
ให้บอกให้เจ้าลงไปว่าติ
ใครบอกให้เจ้าลงไป
กวนอีหลีค่ะมานำกันนี่มันกวนกวน เป็นตาให้อยู่ผู้เดียวที่เดี๋ยวนี้ ได้อยู่ผู้เดียว <laughs> มานำกันนี่คือจั่งลิงกับหมานี่
ลิงกับม้า
<laughs> เฮ้ย
ลิงกับม้าเหรอ
ลิงกับหมา
ม้า กวนกันดีเลย
ฮะ
ลิงกับม้ากวนกันดีอะ
แม่น
อะไรตก
ห่อขนม มันบ่ยอมกันไหมคะลิงกับหมาไหม หมามันก็เห่าฮ่อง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 ลิงมันก็ กวนไปกวนมาอยู่เพราะมันนี่แหละ <laughs> มันบ่ยอมกันค่ะ นี่ล่ะเพราะหนูบ่อยากมานำ บ่เป็นตาเถียงก็เถียงกันค่ะคันมานำกันเนี่ย โอ้ย เฮ็ดฮอดไสนี่ หึ ท่านสารวัตรทำถึงไหน
ถึงนั่นแหละดินเหยียบนี่แล้ว
แล้วแล้วเอาซ้ำนี่ ประหยัดพื้นที่นาค่ะนี่ แพงไว้แล้วเฮ็ดนาค่ะ เฮ็ดส่ำนี้พอค่ะพอได้จูบตกกาค่ะ พอได้จูบน้ำตกกา ย้ายอีกติบัดนี้
หืม
แล้วนี่ย้ายอีก
ย้ายอีก
โอ้ท่านสารวัตรเอามื้อละสามงานเลยค่ะ เอามื้อละส่ำนี้ล่ะเอาสามงานสี่งานเลย ขุดคลองมื้อละส่ำนี้ล่ะจักเมตรล่ะนี่ พอสองร้อยเมตรบ่
บ่แล้วเนาะสองร้อยเมตรที่ไหน มันก็แค่ประมาณ สามสิบ เมตร
ความลึกสองเมตรครึ่งบ่ แม่นบ่
ได้ก็
ความลึกเท่าไหร่นี่
เมตรห้าสิบ
เพิ่นเฮ็ดส่ำนี้แม่นบ่มื้อนี้
อืม
หม้องนี้เพิ่นเฮ็ดส่ำนี้แม่นบ่นี่เฮ็ดคลองส่ำนี้แม่นบ่นี่
บ่เออ ฮะ ใช่ก่อน
บ่ดินได้อยู่จ้าพ่อ
ได้แล้วครับแลนอยู่
ได้อยู่จ้า อยู่ข้างกันนั่นล่ะ
ไปไหนต่อทีนี้
วันนี้จะพาท่านสารวัตรไปไหนต่อคุณพ่อ
ไป ที่สวน สวนฝรั่งครับ
ฮะ
<laughs> ไปเล่นไปไปเล่น
สวนฝรั่งเมื่อกี้นี่ครับ
ตะลุยตะลุยสวนฝรั่งเหรอ
ครับ
ฝรั่งอะไรเนี่ยฝรั่ง ฝรั่งกินหรือฝรั่งคน
ฝรั่งกินครับ
เอ๊ะ
ฝรั่งกิน <laughs> ไปกิน
บักสีดา
อ่า
ครับธิดา
สีดา เอามือละซ้ำนี่ เอามือละสามสี่งานค่ะ <laughs> มือละสามสี่งาน
ตะลุยสวนหมักสีดาครับ
หาคูณหาแม่เสีย
ยัง
คนคนมีงบหน่อยว่าซั่น
เอาคลองคือกันนี่บ่จ๊ะ
ตัวใด
หาคูณหาพวก
อันที่อันที่สิไป
ครับ
หมายความว่าไงหาคูณหา
หาคูณหาพวก
เขาเอาสร้างเขาเอาสร้าง
ต่าง
เฮ็ดสร้าง
สาต่าง
หาซะ
นี่แปลกๆ
ท่านสารวัตรเก็บงานแล้วค่ะ แต่งคันคู่แล้ว เตรียมย้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยลงไปค่ะ ไปเติมน้ำมันก่อนค่ะ บ่อนี้ก็ขุดคลองค่ะ เฮ็ดหม้องทางน้ำเข้าพร้อมค่ะนี่ หม้องหั้นเป็นสระเก่าค่ะ ตรงนั้น <laughs> แจ๋วดิคุณพ่อ บิดตัวค่ะ บิดตัว ย่างไปขึ้นรถเทรลเลอร์เราค่ะ ไปแล้ว หน้างานที่สองก็เสร็จลงไปค่ะ ไปลุยหน้างานที่สามต่อค่ะ ท่านสารวัตร วันละสามหน้างานค่ะ <laughs> เยี่ยมมากเลยค่ะ สุดยอด โอ้ ปั่นคันคูให้เพิ่นนำค่ะ เราเดินไปมันพังก็ต้องปั้นให้เพิ่นด้วยค่ะ เอายางข้ามหม้องใดดินมันขาดค่ะ เราก็ได้ปั้นให้เพิ่นพร้อม จอบค่ะ งานจอบค่ะ เก็บเอาค่ะ มองละเล็กละน้อย ไปขึ้นรอตรงนู้นค่ะ ซุปเปอร์ยาวก็ถอยเทรลเลอร์ค่ะ กำลังไปรับ
<laughs>